Salsa No Drama
โอ้โห
โอ้
โอ้ เอ้ย
ลาตินเหรอ
ลาติน
เออ โอ้
อุ้ย
โอ้ โหเต้นแรงมากอ่ะ
บทบท
จริง
เออเออเออ
เหมือนสเปนสเปนปะ
เออสเปนลาตินอ่ะ
โยกหัวลำตัว
โอ้ โอ้ โทนภาพนั้นออกไปทางลาตินเลยอ่ะ
ใช่โทนร้อนๆอ่ะ
อืม ดูท่าเต้นดิ
โทนคาวบอยปะ
ท่าเต้น
โอ้
โอ้
เอวอย่างเงี้ย
ไฟ
ไปเลยโอ้ย
โคตรสวยอ่ะ
เปลี่ยนคอนเซ็ปต์เรื่อยอยู่นะ
เออ
จริง
โอ้ โอ้ เออเออ
เออเออเออ้
โอ
โอ้
ย
เออเออเออ
เสียง
เชี่ย
เออใหม่มาก
จริงแบบใหม่
เออ ใหม่ของ4EVE อ่ะ
ว้าว
เออ
พอเห็นภาพที่แบบ การ์ตูนดิสนีย์
เออมันมีความแบบ
เป็นบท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 อ่ะ
ประกอบดิสนีย์
ป้ายสวยมาก
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ตามท่าอุ้ย
โยกหัวลำตัว
อุ้ยเนี่ย
อืม
เนี่ยละตินมาก
โอ้ย
โอ้
เออเออ
แปลว่าชุดขึ้น stage 4EVE หลังจากนี้จะมีกระโปรงนี้แล้วก็มีผ้าอุ้ย
เออ เออ
ถ้าเปิดผ้ามาเป็นอีกชุดนะตะลึงเลยนะ
เป็นสาวอันนี้กันหมดละ
หมุนตัว
โว้
อุ้ย
เออ
โอ้
เชีย
สเปนจริงๆอ่ะมา
ดี
จริง
ดอแบบ
ตีมาทดอมาก
เฮ้ยคือแบบสะโพกเมืองไทยอ่ะ
จริงเต้นแบบ
คือเมื่อกี้คือถ้าสะบัดผ้าคือควายวิ่งใส่อ่ะ ควายควิดอ่ะ Salsa No Drama
ซ้ายขวาโยกขวา
เปลี่ยนคอน
แล้วหมุน
แล้วหมุน
เซ็ปต์
ตัว
ตัว
เออ
ถ้านึกท่าเต้นไม่ออกให้นึกเนื้อเพลง
ใช่เรา
เออ
แล้วคุณจะเต้นได้กับเพลงนี้
จะเต้นได้
ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆของ 4EVE นะที่
ใหม่ๆมาก
ออกไปแนวลาติน
แต่
อืม
เขาน่าจะกลับมาไอ้นี่แล้วไหมไอ้นี่ไทยแล้วไหม
สวย
อืมมี
เพราะว่าปล่อยแบบปล่อยสากลมาเยอะ
ไปญี่ปุ่นใช่ไหมเออใช่กลับมาไทยแล้ว
แต่ชอบความแบบ
นึกว่าไปได้ไป
ชอบความ explore หลายแนวหลายแบบนี้มาก
เพลงไทยแล้ว
แล้วทำได้ดีด้วยอ่ะ
คือเสิร์ฟอะไรไม่ซ้ำเออ
ใช่ เปลี่ยนไปเรื่อยลองไปเรื่อย
อืม
จริง นะคะ
แต่สวยนะหน้าก็เต็มนะ
สวย
จริง
แต่งหน้า
มาก
หน้าเต็มมาก
แบบ
ตะลึง
จบคำเดียวคือครบจบคือคำว่าละติน
อืม
แต่เมื่อกี้ฉันกลัวกระทิงวิ่งมานะ
ก็ไอหลอกเกือบลุกอ่ะ
ฮะ